ปัญหาตัวอ่อนฝังตัวไม่ดีทำอย่างไรดีนะครับ การแก้ปัญหาตัวอ่อนที่ไม่ฝังตัวหรือฝังตัวไม่ดีจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเอ่อแนะนำให้ตรวจโครโมโซมตัวอ่อนนะครับ เพราะว่าตัวอ่อนที่โครโมโซมปกติเท่านั้นนะครับ ที่จะฝังตัวในโพรงมดลูกของคุณแม่ได้ดีนะครับ อย่างที่สองก็คือควรที่จะเลือกใส่ตัวอ่อนที่มีคุณภาพแล้วก็เกรดดีเท่านั้นนะครับ เนื่องจากถ้าตัวอ่อนคุณภาพไม่ดี หรือว่าเกรดไม่ดีเนี่ยตัวอ่อนก็จะฝังตัวได้น้อย หรือว่าไม่เกิดการฝังตัวเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่สามก็คืออ่าถ้าคนไข้หรือคุณแม่มีเยื่อบุโพรงมดลูกบางเนี่ยก็จะแนะนำให้มาทำ พี อาร์ พี ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับ ผลงานวิจัยก็พบว่าสามารถเพิ่มความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกได้ แล้วก็เพิ่มอัตราการฝังตัวของตัวอ่อนได้นะครับ อย่างที่สี่ก็คือถ้าในโพรงมดลูกเนี่ยมีติ่งเนื้อนะครับ หรือว่ามีผังผืด หรือว่ามีก้อนเนื้องอกมดลูกนะครับ ก็แนะนำให้ไปผ่าตัดตัดติ่งเนื้อ แล้วก็ก้อนเนื้อมดลูกออกก่อนนะครับ เนื่องจากถ้ามีติ่งเนื้อแล้วก็เนื้องอกมดลูกเนี่ยจะทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือทาง ดี เอส ซี ไอ วี เอฟ ของเราก็จะมียาตัวช่วยต่างๆหลายตัวนะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการฝังตัวของตัวอ่อนให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ หมอเชื่อว่าถ้าได้แก้ปัญหาต่างๆที่หมอกล่าวมาทั้งห้าข้อนี้ ก็จะทำให้อัตราการฝังตัวของตัวอ่อนดีขึ้นเป็นตามลำดับเลยนะครับ